献给旅行者365日365วันสำหรับนักเดินทาง วันที่ 16 พฤศจิกายน ชีวิตคือกระแสน้ำเชี่ยว หากคุณหวาดกลัวกระแสน้ำเชี่ยวแห่งชีวิต คิดอยากจะหลุดพ้นไปจากกระแสน้ำนี้อยู่เสมอ แสดงว่าคุณยึดติดอยู่กับกระแสน้ำนี้ ยิ่งคุณพยายามต่อสู้ดิ้นรนกับมัน แรงต้านทานที่คุณต้องประสบจะยิ่งมาก คุณควรจะหลอมรวมเป็นหนึ่งกับกระแสน้ำเชี่ยวแห่งชีวิต ปล่อยให้ทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย ให้กฎแห่งกรรมเป็นผู้ตัดสิน กระทำเช่นนี้กลับจะช่วยให้สามารถผ่านพ้นไปได้ และได้รับพื้นที่ที่กว้างขวางกว่าเดิม ชีวิตคือกระแสน้ำเชี่ยว พวกเราต้องเข้าใจถึงความเล็กน้อยของชีวิตนี้ให้ได้ก่อน ถึงจะสามารถดำรงอยู่เพื่อเดินทางไปสู่ความตายได้ เผชิญหน้ากับความกลัวอย่างกล้าหาญ เผชิญหน้ากับความตาย ทำหน้าที่ของตัวเองให้บริบูรณ์ ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ผ่านชีวิตที่จำเป็นต้องผ่านนี้ไปให้ได้